อ่ะลองแต่งประโยคดูสิคะ บรรทัดแรกเราเขียนว่าไงวรรคแรก
ตัด ตัดกางเกงสองตัวใช้ผ้าห้าเมตรครับ
ตัดกางเกงสองตัวใช้ผ้าห้าเมตรนะคะ อ่ะตัด เขียนเลยค่ะ ตัดกางเกง สองตัว
แจ๊บอาหาร
ใช้ผ้า ห้าเมตร อ่ะทีนี้บรรทัดที่สองล่ะคะ
ตัดกางเกงหนึ่ง
ตัดกางเกงหนึ่งตัวใช้ผ้าเศษห้าส่วนสองเมตรครับ
เศษ
อ่ะตัดกางเกงหนึ่งตัว ใช้ผ้า
หนึ่งตัว
เศษห้าส่วนสองเมตร
ส่วนสองเมตร
อ่ะทีนี้บรรทัดที่สามตัดกางเกงกี่ตัวคะ
ตัดกางเกง
ตัดกางเกงสามสิบตัวใช้ผ้าเอาสามสิบมาคูณกับเศษห้าส่วนสอง
สิบตัว
อ่าตัดกางเกงสามสิบตัว
ครับ
ใช้ผ้า ก็คือนำสามสิบมาคูณกับเศษห้าส่วน
สิบมาคูณกับเศษห้าส่วนสอง
สองนะคะ อ่ะได้เท่าไหร่คิดหน่อย
เท่ากับเจ็ดสิบ
ห้า
ห้าเมตรครับ
อ่าเท่ากับเจ็ดสิบห้าเมตรนะคะ ตรงนี้น้องใช้แม่สองตัดใช่ไหมคะแม่สองไปตัดกับสามสิบใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อ่าสองตัดกับสามสิบได้เท่าไหร่ตรงนี้
ครับ
ได้เท่าไหร่คะ
สิบห้าครับ
อ่าสิบห้าเหลือสิบห้าคูณห้าก็ได้เจ็ดสิบห้าเมตรใช่ไหมคะอ่าทีนี้สรุปคำตอบ
ใช่ครับ
ดังนั้นอะไรคะ
ดังนั้นกางเกงสามสิบตัวใช้ผ้าเจ็ดสิบห้าเมตรครับ
ดังนั้นตัดกาง
อ่าดังนั้น ตัดกางเกง สามสิบตัว
สามสิบตัว
ใช้ผ้า
ใช้ผ้าเจ็ดสิบห้าเมตรครับ
เจ็ดสิบห้าเมตร อย่าลืมตอบด้วยนะคะอย่าลืมตอบเป็นเลขไทย
ครับ
อ่าทีนี้ข้อสองกับข้อสามน้องทำเองได้ไหมเดี๋ยวเรามาเฉลยกัน
ได้ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ งั้นทำข้อสองกับข้อสามก่อนสองข้อ
ขอดูข้อหนึ่งหน่อยครับ
ได้ครับ
เขียนเลย ไม่ต้องรอ
วิวัฒน์ชัยเสร็จแล้วใช่ไหมลูก เพราะว่าวิวัฒน์ชัยเหลือไปดูทางซ้ายแล้ว
เห็นยังคะสองข้อ
ยังครับเหลือข้อเดียวครับ
โอเคครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับงั้นเฉลยนะคะข้อที่สอง ข้อที่สองบรรทัดแรกเขียนว่าไงคะ
ซื้อมะม่วงหกสิบ
ม่วงสิบผลราคาหกสิบครับ
ผลราคาหกสิบบาท
มะม่วงสิบผลครับ
อะไรนะเอาทีละคนทีละคน เขียนว่าไงนะคะบรรทัดแรก
ซื้อมะม่วง บาทได้มะม่วงสิบผลครับบรรทัดแรก
โอเคครับ ซื้อมะม่วง หกสิบบาท ได้มะม่วง ผลนะคะอ่ะทีนี้บรรทัดที่สองซื้อมะม่วงกี่ผลคะ
ซื้อมะม่วงซื้อมะม่วงหนึ่งบาทได้มะม่วงเศษสิบ
มะม่วงซื้อ
อ่า
ส่วนหกสิบผลครับ
อ่าซื้อมะม่วงหนึ่งบาท ได้ มะม่วง เศษสิบส่วนหกสิบผล
ผล
ทีนี้ บรรทัดที่สามซื้อมะม่วงกี่บาทคะ
ซื้อมะม่วงสาสามสิบหกบาทได้มะม่วงเอาสามสิบหกมาคูณกับเศษสิบส่วนหกสิบ
อ่า
ครับ
ซื้อมะม่วงสามสิบหกบาทได้มะม่วง สามสิบหกคูณ เศษสิบส่วนหกสิบอ่าได้เท่าไหร่คะ
หกผลครับ
หก ผลครับ
อ่าหกผลนะคะตรงนี้เราตัดศูนย์ก่อนได้เลยทีนี้นำหกไปหารกับสามสิบหก หกหกสามสิบหกก็ได้หกผลใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะดังนั้นตรงนี้สรุปคำตอบได้ว่าไงคะ
ได้มะม่วงมาหกผลครับ
มา ซื้อมะม่วงสามสิบหกบาทได้มะม่วงหกผลครับ
อ่ะน้องจะสรุปคำตอบว่าซื้อมะม่วงสามสิบหกบาทได้มะม่วง หกผลหรือว่าสรุปว่าได้จะได้ หกผลก็ได้นะคะ ได้ทั้งสอง เขียนเต็มดีกว่านะซื้อ มะม่วง สามสิบหกบาท จะได้อ่ะได้มะม่วง ได้มะม่วง ผล
หกผล
แล้วก็ตอบด้วยนะคะ อ่ะทีนี้ข้อต่อไปข้อที่สาม บรรทัดแรกเขียนว่าไงคะ
เงินสหรัฐอเมริกาสามดอลลาร์แลกเป็นเงินไทยได้หนึ่งแลกเป็นเงินไทยหนึ่งร้อยบาทครับ
อ่ะ เงิน สหรัฐ กา สามดอลลาร์ แลกเป็นเงินไทย แลกเป็นเงินไทยได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยบาทครับ
อ่าหนึ่งร้อยบาท อ่าทีนี้บรรทัดที่สอง เงินสหรัฐอเมริกา
เงินสหรัฐอเมริกาหนึ่งดอลลาร์แลกเป็นเงินไทย เศษหนึ่งร้อยส่วนสามบาทครับ
อ่า หนึ่งดอลลาร์ แลกเป็นเงินไทย ได้เศษหนึ่งร้อย ส่วนหกสิบบาท ทีนี้บรรทัดที่สามแล้วคะ
เงินสหรัฐอเมริกาสามร้อยดอลลาร์แลกเป็นเงินไทยเอาสามร้อยมาคูณกับหนึ่งเศษหนึ่งร้อยส่วนสามครับ
ครับ
อ่า เงินสหรัฐอเมริกาสามร้อยดอลลาร์
ได้ ได้หนึ่งหมื่นบาทครับ
อ่า มีคนคิดได้แล้ว รวดเร็วมากเลย เป็นเงินไทย ได้ นำสามร้อย คูณด้วยเศษหนึ่งร้อยส่วนหก
ส่วน
ร้อยส่วนสามเท่ากับหนึ่งหมื่นบาทครับ
นี้ก็ ตัดศูนย์ก่อนเลย ก็ได้เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งหมื่นบาทครับ
อ่าหนึ่งหมื่นบาท
ครูครับ
ครับ
คูณสามไม่ใช่คูณหกครับ
อ๋อ
คูณสามไม่ใช่คูณหกสิบครับ
ส่วนสามหรือเปล่าคุณครูเขียนผิดใช่ไหม
เขียนผิดครับ
ใช่ครับส่วนสาม
อ่า
ตกใจเลย
<laughs> นี่สาม ส่วนสามนะคะ
ตกใจเลยนึกว่าผิด
หนึ่งร้อยส่วนด้วยสามนะคะ ได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้
หนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งบาทครับ
อ่าหนึ่ง บาท ครูเขียนข้างล่างนะครูเขียนไม่พอเขียนข้างล่างนะ
ครูทำให้ผม ครับ
ครับ
ครูทำมาผมใจหายเลย
<laughs> ตกใจเลยใช่ไหมว่าที่คิดมาผิดใช่ไหม อ่ะ ทีนี้สรุปคำตอบได้ว่าไงคะ
เงินตา
ดังนั้นเงินสหรัฐอเมริกาสามร้อยดอลลาร์แลกเป็นเงินไทยหนึ่งหมื่นบาทครับ
ได้ หนึ่งหมื่นครับ
อ่า เงิน สหรัฐ อเมริกา สามร้อยดอลลาร์
สหรัฐอเมริกา แลกเป็นเงินไทยได้หนึ่งหมื่นบาทครับ
ครับ
มีการบ้านไหมครับวันนี้
ถามหาการบ้านแล้วมีครับเจ้าไหม
เอาครับเอาหมดเลยครับ
ใช่อ่ะเขียนตรงนี้นะหนึ่ง
เอาหมดทุกหน้าเลยครับ
เอาทั้งเล่มเลยไหมลูก
เอาทั้งหมดเลยครับเท่าที่ครูสั่งได้ครับผม
<laughs> ครูสั่งได้สั่งได้ทั้งเล่มเลย
เอาตั้งแต่หน้าสิบสามถึงหน้าสิบห้าครับ
เดี๋ยวทำด้วยกันอีกสักข้อนะคะ
ไม่เอา
ข้อที่สี่ข้อที่สี่ได้ไหม
ไม่เอาเลยครับ
อีกสักข้อได้อีกสักข้อ
ได้ครับสักข้อหนึ่งครับ
ยังมีเวลาอยู่สักข้อหนึ่ง
ไม่เอาครับไม่เอา
ไม่เอาครับ
เหลืออยู่อีกห้านาทีอ่ะข้อที่อีกสักข้อแล้วก็เดี๋ยวจะให้เป็นการบ้านนะคะ
ไม่ไม่ทำแต่ว่าเอาเป็นการบ้านสองหน้าแทนได้ไหมครับไม่ไม่ทำข้อสี่แต่ขอเป็นการบ้านสองหน้าได้ไหมครับ
สามหน้าไปเลยครับ
สี่หน้าก็ได้ครับ
ชอบพวกนี้ชอบการบ้านจังเลยอยากได้การบ้านจังเลย
อยากได้อยากได้อยากได้
อ่ะเดี๋ยวจะทำด้วยกันอีกสักข้อค่ะเหลือเวลาห้านาที
ขอหน่อยครับ
อ่ะบรรทัดแรกเขียนว่าไงคะ
เย็นครับ
เงินไทยสามสิบสามบาทแลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้หนึ่งร้อยเยนครับ
อ่าเงินไทย
น้องคะ
ครับ
เสียงแจ๋วดีจังครูไม่ครูกำลัง test กล้อง test เสียงลูกครูเปลี่ยนกล้อง เปลี่ยนเสียงใหม่
อ่าเงินไทยสามสิบสามบาท
แลกเป็นเงิน
แลกเป็นเงินญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
แลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้หนึ่งร้อยเยนครับ
แลกเป็นเงิน ได้
เงินไทยเงินไทย I am เป็นคนไทย
อ่าบรรทัดที่สองเขียนว่าไงคะ เงินอะไรคะ
เงินไทย
คุณครูคะทำไมอยู่ถึงไม่เห็นที่คุณครูเขียนนะคะ
ได้
น้อง
อ๋อแชร์ค้างอีกแล้ว
อ่ะเดี๋ยว
หนูไม่เห็นนะคะ
แชร์แชร์ใหม่แชร์ใหม่
ผมก็ไม่เห็นครับ
ไอจะบาดตายอยู่ล่ะ
วันนี้มันนั่นลูกวันนี้ลมฟ้าอากาศค่ะ มันอาจจะทำให้เน็ตไม่เสถียรนิดนึงนะคะ
เน็ตผมก็ไม่ได้เสีย
บ้านครูก็ฝนตกนะที่โรงเรียนก็ฝนตกที่ครูปามสอนที่โรงเรียนฝนก็ตกอยู่ตอนนี้
เน็ตผมแรงเกินคำบรรยาย
บ้านน้องไฮเทคโนโลยีอ่ะ
ใช่ครับ
บ้านผมก็ตกครับ
<laughs> แสดงว่าเน็ตบ้านน้องจ่ายเยอะลูก
ใช่ใช่จ่ายวันละหมื่นนะ
อ่ะบรรทัดที่สองเงินไทยกี่บาทคะ
หนึ่งบาทครับ
อ่าหนึ่งบาท
ครับ
แลกเป็น
แลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้
แลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้
เศษหนึ่งร้อย
เศษหนึ่งร้อยส่วนสามสิบสามเยนครับ
อ่าเศษหนึ่งร้อยส่วนสามสามเยน ทีนี้บรรทัดที่สาม
เงิน
เงินไทย
สามพัน
ไทย
สามพันสองร้อยบาทแลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้
อ่า
เอาหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยบาทมาคูณกับเศษหนึ่งร้อยส่วนสามสิบสามเท่ากับสี่หมื่นเยนครับ
โอเคครับ
สี่หมื่นเยน
อ่ะคิดคำตอบหน่อยได้เท่าไหร่หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยบาทคูณกับเศษหนึ่งร้อยส่วนสามสิบสาม
เยนเยน
ได้เท่าไหร่
ได้สี่หมื่นเยนครับ
สี่หมื่นเยนครับ
อ่าโอเคครับ ได้สี่หมื่นนะคะเยน
ไม่ต้องก็ต่อไปแล้วไปเลย อยากได้การบ้าน
แล้วก็ สรุปสรุปคำตอบก่อน ข้อนี้ดังนั้นอะไรคะ
ดังนั้นเงินไทยหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยบาทแลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้สี่หมื่นเยนครับ
โอเคครับ
ครูครับ
แลกเป็นครับ
อยากได้การบ้านสามหน้าครับ
ทำทันไหมอ่ะเพื่อนทำทันไหมถามเพื่อนก่อน
ทันอยู่แล้ว
ทันครับ
สิบหน้าสิบสามถึงหน้า
นี่เอาไปสามหน้าเลยถ้างั้น ไม่มีกี่ข้อตามมานี่
ขอ ขอสี่หน้าครับ
มีสิบสองข้อครับ
เดี๋ยวครูดูไว้ก่อนแป๊บนึง
เอาหมดทั้งสิบสองข้อเลยครับ
เอาหมดทั้งสิบสองข้อเลยครับ
ใช่ครูจะได้ขึ้นเรื่องใหม่เลยดี
จะได้ขึ้นเรื่องใหม่เลย
ไอ้ยะขยันจังเลยรีบขึ้นเรื่องใหม่ มีสิบสองข้อ น้องทำได้ทั้งสิบสองข้อใช่ไหม
ได้เหรอ
ทำได้ครับ
เอ่อระวังข้อที่มันมีหน่วยด้านหลัง น้องหยินมีหน่วยไหม สลับประโยคสลับอะไรวรรคที่สองอะไรชำนาญแล้วใช่ไหมคะ
นานแล้วครับ
นะครับ
เออถ้าชำนาญแล้ววันนี้ครูให้การบ้านไปสิบสองข้ออยากตามที่น้องอยากได้เลย แต่ว่าวันพรุ่งนี้ครูจะเฉลยทุกข้อนะ
ครับ
อธิบายใหม่ทุกข้อเข้าใจไหมคะ
พรุ่งนี้มัน
โอเคค่ะ
มีคณิตไม่ใช่เหรอครูครับพรุ่งนี้ไม่มีคณิตครับ
โอเคไหม
อื่นก็ได้
ไม่มีคณิตครับ
พรุ่งนี้มันวันพฤหัสไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครูวันพฤหัส
เออแล้วพรุ่งใครบอกพรุ่งนี้วันอาทิตย์อะ
พฤหัสไม่มีคณิตครับ
วันลงกร
อ๋อวันพฤหัสไม่มีคณิต วันศุกร์อะมีไหม
มีครับ
อันอันเดี๋ยววันศุกร์อธิบายใหม่หมดทุกข้อเลย ถ้ามีเวลาเหลือเราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ โอเคน้องปาไม่การบ้านก็ให้ทุกข้อเลยก็ชอบ ครูก็ชอบนักเรียนชอบอ่ะ
น้ำมาหลังบ้านผมแล้วครับ
จะขึ้นบ้านมาลงกรแล้วเหรอน้ำอืม
ครับผม
ครูของหนูไม่มีแต่เนาะแม้แต่รอยน้ำท่วม
ไอชอบการบ้านแล้วยูละชอบมาก
อย่าพูดสำเนียงสำเนียงเขาเพี้ยนหมด
ภาษาฝรั่ง
ชอบ
โอเคนะคะ
ยิ้มแสดงว่าชอบ
พูดภาษาจีนดิครูลองให้เขาพูดภาษาจีนดู
เรียนแล้ว
ภาษาจีนใจโย <laughs> พอเธอได้การบ้านไปเยอะครูก็ใจโยอย่างเดียว
บายบาย
อ่าวันนี้ไว้แค่นี้นะคะหมดเวลา
บ๊ายบายค่ะ
บวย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 
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ teacher
สวัสดีครับ
ไม่เรียก 老师 อะเมื่อกี้เห็นพูดภาษาอังกฤษภาษาจีนอยู่ใครเมื่อกี้มา teacher แล้ว
ค่ะ
เออเมื่อกี้เห็นว่าจีนจีนต้อง 老师 สิ
โอเคจีน 老师 ค่ะ
ไปกันด้วยกันทั้งครูทั้งลูกศิษย์แล้วงานนี้ บ๊ายบาย see you again
See you again ค่ะ
กินเอ่อไฟดี
老师
บายดี See you again บายดีโอเคโอเค
โอเคค่ะ ภาษาญี่ปุ่นก็ได้
นะครูไปสอนห้องเจ็ดก่อน ครูไปสอนห้องอังกฤษ
ปิดแล้วนะ
เกมก่อน